เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปล ชื่อว่าคลิปวิชามหาเซียน แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย นั่นแน่รู้แล้วครูชอบพี่ชายหนูใช่ไหมล่ะคะ ใช่สินะ ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก หลายปีมานี้ครูเวิร์นก็คอยดูแลเราอย่างดีช่วยปกปิดความลับของเราก็มองเธอเป็นพี่สาวคนหนึ่ง ถ้าได้ครูมาเป็นพี่สะใภ้ก็คงสุดยอดไปเลย เด็กคนนี้เดี๋ยวนี้กล้าล้อเล่นกับครูเหรอ สรุปไม่บอกใช่ไหม บอกสิคะ ไม่อย่างนั้นจะจับคู่พวกพี่สองคนได้ยังไง อูชวง ครูเวิร์นอยู่นี่เอง ครูสอนพละซุนเจิ้นลุ่ย งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะครู เดี๋ยวก่อน หลงอี้ตาน ครูยืนอยู่ข้างนอกได้ยินว่าพี่ชายเธอมาตามจีบครูเวิร์น มันเรื่องอะไรกัน คุณคงฟังผิดแล้วล่ะค่ะ ครูซุน อี้ตาน รีบกลับไปห้องเรียนได้แล้วจ้ะ ค่ะครูสวีถิง สุดสัปดาห์นี้มีงานรถแข่งสุดเร้าใจคนแย่งกันสุดๆ ฉันอุตส่าห์หาทางซื้อบัตรได้สองใบ เดี๋ยววันนั้นฉันขับรถไปรับนะ โทษทีฉันไม่ว่างสวีถิง เธอปฏิเสธฉันมาหลายครั้งแล้วนะ ฉันแสดงความจริงใจกับเธอขนาดนี้แต่เธอก็เอาแต่ปฏิเสธเป็นเพราะพี่ชายของหลงอี้ตานนั่นใช่ไหม นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณแม้แต่นิดเดียว ออกไปได้แล้วค่ะ อย่ารบกวนเวลางานของฉัน แม่งเอ้ย หลงอี้ตาน นางเด็กนี่อายุแค่นี้ทำตัวเป็นแม่สื่อให้พี่ชาย คิดจะแย่งผู้หญิงของฉัน คอยดูเถอะว่าฉันจะไม่จัดการแกยังไง อี้ตาน ฉันได้ยินว่าเจ้าจือฉีจะเรียกเธอไปตบหลังเลิกเรียนภาคบ่าย ยายนี่น่ะเป็นอันธพาลเพราะว่ามีลูกพี่ลูกน้องมันเป็นมาเฟีย เธอต้องระวังตัวนะคะ หรอ ก็ให้เขามาสิ เจ้าจือฉีนี่นิสัยไม่ดีเลย ยัยนั่นอิจฉาที่เธอสวยเรียนก็เก่ง วันดีคืนดีก็มาหาเรื่องเธอ ทนต่อไปแบบนี้ก็คงไม่จบไม่สิ้นหรอก มันจะจบวันนี้แหละ ฉันทนมาตั้งนาน ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วจ้ะ เพราะว่ามีพี่คอยปกป้องอยู่ ตอนนี้ไม่ว่าใครก็ไม่กลัวทั้งนั้น ฮะ มะ ไม่ทนแล้ว เหมือนจะเลิกเรียนแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันสั่งลงไปแล้วไม่มีใครกล้าแตะต้องเด็กคนนั้นหรอก ยกเว้นอยากตาย เราสองคนอยู่ที่นี่ก็เพื่อให้คุณจ้านได้เห็นว่าพวกเราสามารถทำธุระแทนเขาได้ ถึงอย่างนั้นก็ประมาทไม่ได้ ฉันไม่อยากหลุดแขนแล้วนะ พี่ทั้งสอง ผมเป็นครูสอนพละของโรงเรียนนี้ ได้ยินว่าพี่ทั้งสองลดตัวมาเป็นรปภ.ที่นี่ มันเป็นเกียรติอย่างหาที่สุดไม่ได้ของโรงเรียนเราจริงๆ คืนนี้ผมขออนุญาตเลี้ยงข้าวพี่ทั้งสองจะได้หรือเปล่า มาเฟียใหญ่ทั้งสองของหนานเท่าถึงจะไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่ทำไม แต่มันก็เป็นโอกาสดีที่ไม่ควรพลาด ฉันไม่มีอารมณ์ไปกินข้าวหรอก มีคนสั่งให้พวกเราสองคนเฝ้าอยู่ที่นี่ งั้นก็เรียกเขามาด้วยกันเลย จะได้รู้จักกันทั้งหมดไงครับ ในเมื่อสั่งสองคนนี้ได้ คนนั้นก็คงไม่ธรรมดาเหมือนกัน ถ้าโชคดีตีสนิทได้ เวินเสวถิงก็จะเห็นเราในสายตา นี่แกคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงกล้าสามารถร่วมโต๊ะกินข้าวกับท่านผู้นั้นได้ ส่องกระจกดูซะบ้างเถอะ สารรูปอย่างแกนะ ไปไปไป ฉันมีงานมีการต้องทำ ดูสิว่าจะหนีไปไหน อันธพาลสาวของโรงเรียนมัธยมไห่ตง เจ้าจือฉี เจ้าจือฉีเอาคนมาล้อมขนาดนี้ไม่คิดว่ามันเกินไปหน่อยเหรอ เชอะ ใครสั่งให้พวกแกพูด เดี๋ยวแม่ก็ตัดลิ้นซะเลย เจ้าจือฉีให้เสี่ยวลี่ไปก่อน เธอไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แฮมแฮม ทำเป็นเก่งนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่รู้คงว่าเธอมีคนคอยหนุนหลังแล้วนะเนี่ย แต่จะบอกอะไรให้นะ คนที่มาหาเธอครั้งนี้ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน อี้ตาน แย่แล้วค่ะ ครูซูนกะ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ใครใช้ให้เธอโผล่หน้าเข้ามา ถ้ารบกวนท่านทั้งสองเข้า เธอรับโทษไหวไหม มีอะไรเดี๋ยวค่อยคุยทีหลัง แต่ครูคะ หลงอี้ตานดะ โดนลักพาตัวไปแล้วนะคะ พูดจาเหลวไหลอะไร แค่นักเรียนตบกันกลายเป็นลักพาตัว ถ้าเธอยังไม่เลิกโมเม พรุ่งนี้เตรียมเก็บของออกจากโรงเรียนไปเลย หนูพูดจริงนะคะครู หนูเห็นกับตา ไปไปไป ฉันขี้เกียจฟังเธอพูดแล้ว ชิวชิวครูคะ ขอร้องละ ช่วยหลงอี้ตานด้วย เธอโดนคนชั่วลักพาตัวไปแล้วจริงๆ หนูว่ายังไงนะ ใครโดนลักพาตัว หลงอี้ตาน ม สี่ ห้องสามค่ะ ว่าไงนะ พี่ทั้งสองไม่ต้องไปฟังยายเด็กนี่ กลางวันแสกๆ ใครจะกล้ามาลักพาตัวนักเรียนในโรงเรียนได้ เรื่องอาหารคืนนี้ไม่ทราบว่าพี่ทั้งสองจะพอให้เกียรติได้หรือเปล่า เกียรติกับแม่มึงสิ เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ขึ้นกับนักเรียน ยังไม่กระดิกแม้แต่ปลายนิ้วเท้า ทำไมโรงเรียนนี้ถึงมีครูชั่วๆอย่างแกได้ ใส่หัวไป หนูช่วยนำทางไปที ค่ะ คนนี้แหละค่ะ ที่ลักพาตัวหลงอี้ตานไป เธออยู่ไหน เชอะ กล้าดียังไงมาเสียงดังใส่ฉัน เชื่อไหมว่าฉัน ไอ้ชั่ว แกกล้าตบฉันวันนี้ แกไม่รอดไปจากที่นี่แน่ แล้วพวกแกจะยืนบื้ออยู่ทำไม เข้าไปสิ อะไรนะ คะ คะ ขอโทษด้วยค่ะ พี่ต้าจี ชะ ฉันไม่รู้ว่าคือคุณ ถ้าหลงอีตานเป็นอะไรขึ้นมา หัวหลุดจากบาแน่ คะ คะ คือว่า คะ คะ คือว่า หลูลี่เจีย ลูกพี่ลูกน้องของฉันพาไปแล้วค่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าพาไปไหน ฉันรู้แค่นี้ได้โปรดปล่อยฉันไปนะคะ ที่แท้ก็ไอ้สารเลว ยูลี่เจีย นี่เองวันนี้ฉันเอาแกตายแน่ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าทุกคนดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ